โกโก้เย็น สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมา แวะคาเฟ่พี่สาวนะคะ สุขสกาวคาเฟ่ค่ะ อยู่บ้านอุ่มจาน ตำบลอุ่มจานนะคะอำเภอประจักษ์นะคะ บ้านเชียงกลมเหรอคะอ๋อบ้านเชียงกลมค่ะ บ้านเชียงกลม สุขสกาวคาเฟ่นะคะ ถ้าพี่น้องอยากมาชมก็ คลิกเข้าไปดูได้นะคะใน Google ก็จะมีสุขสกาวคาเฟ่นะคะ พี่แกก็เปิดได้ประมาณ1 ปี มีบ้านพักให้ด้วยนะคะ มีเป็นรีสอร์ทเล็กๆ พักมาให้มาพัก ก็มีที่นั่ง สุขสกาวคาเฟ่นะคะ ดูใน Google ก็ได้ วันนี้ก็แวะมาก็เลยมาถ่ายให้ เพื่อนๆที่จังหวัดอุดรดูหน่อยนะคะ จังหวัดอุดรธานีนะคะเผื่อ มาเที่ยวสงกรานต์ก็มาแวะชมน้ำสวยมากค่ะ น้ำสวยมาก บรรยากาศดีค่ะ สุขสกาวคาเฟ่นะคะ จะมีสะพานให้เดินนะคะ สะพานให้เดินลัดเลาะไป สวยมากค่ะ สุขสกาวคาเฟ่ค่ะ อยู่ ตำบลอุ่มจานนะคะอำเภอประจักษ์ศิลปาคมนะคะ จังหวัดอุดร ตรงนั้นไม่ใช่คนเกี่ยวข้าวนะคะ จะเป็นหุ่นนะคะ น้ำสวยมากเพื่อนๆน้ำสวยมาก จังหวัดอุดรธานีนะคะ สุขสกาวคาเฟ่นะคะ คลิกเข้าไปเลย ตำบลอุ่มจานนะคะ อำเภอประจักษ์ สวยมากค่ะ มีกาแฟ แล้วก็มีบ้านพักด้วยนะคะ เป็นรีสอร์ทเล็กๆ ประมาณ5-6 หลัง ที่นั่งก็สวยมากค่ะ ที่นั่งสวยมาก ที่นั่งสวยมากนะคะ มาเที่ยวได้ค่ะ สุขสกาวคาเฟ่จังหวัดอุดรค่ะ ตรงนี้ก็นอนได้สบายเลยนะคะ เย็นมากเลยนะคะ น้ำสวยสวยมากเลยค่ะ น้ำสวยมาก อุดรนะคะ ต้นกล้วยก็ออกลูกแล้วเห็นไหมคะ จะมีที่นั่งเล่นนะคะ จังหวัดอุดรเพื่อนๆมาชมได้นะคะ ก็จะมีสระน้ำ แล้วก็จะมีที่นั่งนะคะ ที่นั่ง สุขสกาวคาเฟ่นะคะ อยู่จังหวัดอุดรนะคะตำบลอุ่มจานนะคะอำเภอขุนจันทร์อำเภออะไรนะคะอำเภอประจักษ์ สุขสกาวคาเฟ่มีคนเฝ้าสวนด้วยค่ะ มีคนเฝ้าสวนด้วย ก็จะมี พี่เกียก็จะทำไม้ จากสวนละค่ะ ก็จะมีที่เดินนะคะ มีที่เดินแล้วก็ไปมีต้นไม้ใหญ่ทางนู้น พอดี สวนก็ เดินไม่ค่อยได้สะดวกเท่าไหร่ ถ้าจะไปไกลมากก็จะพาดู ประมาณนี้ จะมีอะไรนะคะ ซุ้มนั่งข้างบนนะคะ ที่เป็นซุ้มนั่งข้างบน นั่งข้างบนแบบว่า เราขึ้นไปข้างบนใช่ไหมคะเขาเรียกว่าอะไรนะคะ หอคอยเหรอคะ ที่นั่งข้างบน จะมีที่ให้นั่งชมวิว จะมีต้นไม้ใหญ่นะคะ ต้นไม้ใหญ่สวยมากนะคะ มาเที่ยวได้นะคะ ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ ก็สวนก็อยากทำอยู่ค่ะ ตรงนี้จะนั่งได้นะคะ นั่งได้ ก็อยากทำอยู่ค่ะ สวนก็อยากทำอยู่แต่ว่า ช่วงนี้ก็ ยังไม่มีเวลาก็เอาไว้ก่อน ยังไม่มีเวลาเท่าไหร่ ก็เอาความ ฝันไว้ก่อนนะคะเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน ยังไม่ทำ ตรงนั้นก็จะเป็นซุ้มนะคะ ซุ้มสวยมากค่ะ ซุ้มสวยมาก จะเป็นอะไรนะพี่เขาทำเป็น หอคอยเหรอคะ จะมีที่นั่งข้างล่างด้วยนะคะ นั่งได้ข้างล่าง นั่งได้ข้างบน สวยมากค่ะ สวยมาก เดี๋ยวจะใส่เบอร์โทรของพี่สกาวไว้ใต้คลิปนะคะเผื่อท่านใดอยากมาชม สกาวคาเฟ่นะคะ จะติดถนนเลยนะคะ ถนนติดถนนเลย เดี๋ยวคลิกเข้าไปดูใน Google ก็ได้ค่ะ พี่เขาทำไว้สกาวคาเฟ่ตรงนี้ก็สวยงามค่ะ มีต้นไม้ใหญ่นะคะ ต้นไม้ใหญ่ อาจจะเป็นต้นอะไรต้นจบกหรือเปล่า ทำได้สวยงามมากเลยค่ะทำได้สวยงามมาก โอ้ยความฝันของเราก็อยากทำนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ทำค่ะ เพราะว่ามันก็ใช้งบนะคะ งบเป็นล้านกว่า2 ล้าน มันก็ต้องใช้งบ พี่เขาจะมี ถนนนะคะ ตรงนี้จะเป็นถนนเห็นไหมคะ มีรถวิ่งผ่านไปผ่านมา สวยงามมากค่ะ ที่พี่แกจะเยอะหน่อยกว้างติดถนน ก็เลย มองเห็นได้ง่าย ๆ อย่างนี้นะคะ ก็มีอาหารมีคาเฟ่มีห้องแอร์นะคะ ก็เผื่อเพื่อนๆอยากมาชม ก็มาชมได้ที่จังหวัดอุดรนะคะ ตรงนี้แกก็ทำคลองน้ำ ไว้แล้วเหลือเอาสูบน้ำมาใส่แกบอก เพราะว่าทำใหม่ ๆ ก็มี ตรงนี้ก็ทำไว้เก่าแล้ว เขาก็มีรีสอร์ทนะคะ รีสอร์ทพี่แกก็ทำเองไม่ได้จ้าง แกก็ค่อยทำไป ก็สวยดีค่ะ สุขสกาวคาเฟ่นะคะ มาชมได้นะคะ ถ้าอยากชมก็มาชมได้ ตรงนี้เป็นที่พักพักได้ค่ะเนี่ย นั่งพักถ้าเดินมา เสาไม้เห็นไหมคะ ธรรมชาติ ไม้ไฟไหม้พี่ก็เก็บมาทำ จะมีที่พักนะคะ สุขสกาวคาเฟ่ ถ้าเรามาเที่ยวแล้วง่วงนอนก็ไปนอนได้ ไปนอนได้ค่ะ รีสอร์ทแกก็จะอยู่ข้างๆนี่แหละค่ะ ใกล้ๆกัน ประมาณ 100 เมตร รีสอร์ทจะอยู่ห่างกันประมาณ100 เมตร ตรงนี้ก็จะเป็นคาเฟ่ มีอาหารให้ทานอย่างนี้นะคะ ถ้าเผื่อใครอยากมาเที่ยวสงกรานต์อย่างนี้นะคะ เพื่อนๆ ถ้าอยากมาเที่ยวสงกรานต์ก็มา ที่ทางเดินก็จะเป็นไม้ ประมาณนี้ ก็จะเดินกลับแล้วนะคะ จะพากลับแล้ว ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อแจ้งเตือนเวลา สวนสบายดีมีคลิปวิดีโอด้านใดจะได้เด้งให้ดูนะคะ จะพาเดินกลับไป ดูตรงนี้ พาเดินกลับไปดูตรงนี้อีก น้ำสวยมากนะคะ น้ำสวยมาก น้ำสวยมากค่ะ บรรยากาศดีค่ะ สุขสกาวคาเฟ่นะคะ แต่ว่าที่ตรง ข้างหน้าไม่ใช่นะคะ เพราะว่า ข้างหน้านี่สงสัยเขาเห็นพี่เขาทำแล้วก็เลยมาทำ ตรงนี้ของพี่สกาวเนี่ยจะมีแต่ ตรงนี้มีสระน้ำมีทางเดินนะคะ สวยค่ะ น้ำสวยมาก น้ำใสมากเลยค่ะ สวยมากกลับมาที่ มีที่ถ่ายรูปให้ดูให้ด้วยนะคะ ที่ถ่ายรูปให้ด้วย ก็ฝากพี่น้องไว้แค่นี้ค่ะ ก็จะ เดินทางกลับแล้วค่ะทีนี้ พอดีมาแวะค่ะ มาแวะค่ะ ก็จะพาเข้าไปดูในคาเฟ่แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็จะกลับแล้ว พ่อไปเอาโกโก้สั่งโกโก้ไว้ เดี๋ยวก็พาเข้าไปดูในคาเฟ่แป๊บหนึ่งนะคะ เป็นห้องแอร์นะคะ บรรยากาศก็น่าชมค่ะ ไปดูมาแล้วสวยงามมากค่ะ พี่สกาวคะบอกเบอร์โทรด้วยค่ะ เผื่อลูกค้าอยากเข้ามานะคะ
จ้า086จ้า2306384จ้า
เจ้าของนะคะเจ้าของสกาวคาเฟ่ค่ะ
จ้า 086นะ230 6384
แล้วก็แนะนำบ้านตำบลให้ด้วยค่ะ
บ้านเชียงกลม ตำบลนาม่วง อำเภอประจักษ์ค่ะ บ้านเชียงกลมหมู่ 14 จ้า
จังหวัดอุดร
จังหวัดอุดรธานีสุขสกาวคาเฟ่ค่ะ
ค่ะ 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 มาได้นะคะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะ มีห้องพักด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ ขอขอบคุณผู้ชมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ